เวลาเราได้ยินชื่อลีโอเนล เมสซี่นะครับ ภาพแรกที่ขึ้นมาในหัวเลยก็คือ นักฟุตบอลอัจฉริยะ เจ้าของรางวัลนับไม่ถ้วน คนที่แบบถูกยกให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล แต่จริงๆ แล้ว ภาพนั้นมันเป็นแค่ส่วนเดียวของเรื่องราวทั้งหมด วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า อะไรที่ประกอบกันขึ้นเป็นตำนานเมสซี่ โดยดูจากข้อมูลหลายด้านมาก ตั้งแต่ชีวประวัติ บทวิเคราะห์ธุรกิจ การกุศล หรือแม้กระทั่งข้อมูลจากนิทรรศการที่สร้างขึ้นเพื่อเล่าเรื่องของเขาโดยเฉพาะเลย เรียกได้ว่าเราจะมาสำรวจเขากันแบบ 360 องศาเลยครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะเรื่องราวของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความสำเร็จในสนามอย่างเดียว แต่มันคือการเดินทางตั้งแต่เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ แต่ก็มีอุปสรรคชิ้นใหญ่ขวางหน้า การก้าวขึ้นมาเป็นไอคอนระดับโลก การสร้างแบรนด์มูลค่ามหาศาลนอกสนาม ไปจนถึงการทำงานเพื่อสังคม คือทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย แล้วก็ทำให้ตำนานของเขามีมิติที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในสนามเยอะเลยค่ะ
พอพูดถึงจุดเริ่มต้นของเมสซี่ ผมนึกภาพเด็กคนหนึ่งที่ต้องย้ายข้ามทวีปมา Barcelona ตั้งแต่อายุแค่ 13 แถมยังมีภาวะขาดฮอร์โมนการเจริญเติบโตอีก มันต้องใช้ความเข้มแข็งขนาดไหนกันถึงจะผ่านช่วงเวลานั้นมาได้
และจุดนี้เองค่ะ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป คือคนมักจะโฟกัสที่เรื่องร่างกาย แต่จริงๆ แล้วการที่ต้องฉีดยาด้วยตัวเองทุกวันตั้งแต่อายุเท่านี้ มันสร้างวินัยและความแข็งแกร่งทางจิตใจที่นักกีฬาหลายคนไม่มี และที่สถาบันลามาเซีย เขาก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมเยาวชนชุดที่ถูกเรียกว่า Baby Dream Team ที่หลายคนบอกว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดเท่าที่สโมสรเคยมีมาเลย
สถิติมันฟ้องเลยนะ ในฤดูกาลเต็มครั้งแรกปี 2002 ถึง 2003 เขาอายุประมาณ 15 แต่ยิงไป 36 ประตูจาก 30 นัด คือตัวเลขแบบนี้มันไม่ปกติเลยนะสำหรับเด็กอายุเท่านั้น
มันมีเรื่องหนึ่งที่สะท้อนตัวตนของเขาในช่วงนั้นได้ดีมากเลยค่ะ คือนัดชิงชนะเลิศที่เรียกกันว่า Partido de la Máscara หรือ The Final of the Mask
แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้ว เล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
เรื่องมันมีอยู่ว่า1 สัปดาห์ก่อนนัดชิงเนี่ย เมสซี่กระดูกโหงแก้มหัก ทีมแพทย์ก็อนุญาตให้ลงเล่นได้ แต่มีเงื่อนไขว่าต้องใส่หน้ากากพลาสติกป้องกันไว้ตลอดเวลา
นึกภาพออกเลย คงจะน่ารำคาญน่าดู
ใช่เลยค่ะ พอลงเล่นไปได้ไม่กี่นาที เขาก็ทนไม่ไหว รู้สึกว่ามันเกะกะ ขวางการเล่นของเขา เขาเลยตัดสินใจทำในสิ่งที่โค้ชคงไม่อยากให้ทำที่สุด
คือ
คือถอดหน้ากากออกกลางสนามเลย
โอ้โห
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือ ภายใน 10 นาทีเขาทำไป 2 ประตู ก่อนที่โค้ชจะรีบเปลี่ยนตัวเขาออกเพื่อความปลอดภัย
โอ้โห นี่มันคือ passion ล้วนๆเลยนะ ไม่สนอะไรทั้งนั้น ขอแค่ได้เล่นฟุตบอลอย่างที่อยากเล่น ทัศนคติแบบนี้เองสินะที่ทำให้เขากลายเป็นที่จับตามองอย่างรวดเร็ว
ใช่ค่ะ
ถึงขนาดที่ว่าอาร์เซนอลสโมสรยักษ์ใหญ่จากอังกฤษ พยายามจะดึงตัวเขาไปร่วมทีมด้วย แต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะอยู่ Barcelona ต่อ
ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลสมัยใหม่ไปเลย เพราะทัศนคติที่กล้าถอดหน้ากากแล้วยิง 2 ประตูตั้งแต่อายุยังน้อยแบบนั้น พอเขาโตขึ้นมา มันก็ระเบิดออกมาเป็นความสำเร็จในสนามที่ โอ้โห ยิ่งใหญ่จนน่าเหลือเชื่อ
ถ้าพูดถึงความสำเร็จกับ Barcelona นี่ คงต้องใช้เวลาทั้งวันก็เล่าไม่หมด แต่ถ้าให้เลือกไฮไลท์ที่เด่นที่สุดก็คงต้องเป็นรางวัลบัลลงดอร์ 8 สมัย
8 สมัย
ใช่ครับ ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดที่ยังไม่มีใครทำลายได้ มันเหมือนเป็นเครื่องยืนยันสถานะ GOAT หรือ Greatest of All Time ของเขาเลย
แต่สิ่งที่เติมเต็มตำนานของเขาให้สมบูรณ์อย่างแท้จริงเลยนะคะ คือเรื่องราวกับทีมชาติอาร์เจนตินา มันไม่ใช่เส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะ แต่มันเป็นเหมือนบทละครชีวิตที่มีทั้งความเจ็บปวด ความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก่อนจะไปถึงจุดสูงสุด
ผมจำได้ดีเลยช่วงเวลาที่เขาแพ้นัดชิง 3 รายการใหญ่ติดต่อกัน ฟุตบอลโลก 2014 โคปาอเมริกา 2015 แล้วก็ 2016 อีกครั้ง มันเป็นแรงกดดันที่มหาศาลมาก จนเขาถึงกับประกาศเลิกเล่นทีมชาติเลยในปี 2016
ใช่ค่ะ แล้วตอนนั้นมันเกิดปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คือคนทั้งประเทศอาร์เจนตินา ตั้งแต่ประธานาธิบดียันประชาชนทั่วไปเลยนะ ออกมารณรงค์เรียกร้องให้เขากลับมา มันแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้เป็นแค่นักฟุตบอล แต่เป็นสัญลักษณ์ของความหวังของคนทั้งชาติไปแล้ว
แล้วเขาก็กลับมาจริง ๆ การกลับมาครั้งนั้น มันเหมือนกับเป็นการพิสูจน์ตัวเองครั้งสำคัญเลยนะ โดยเฉพาะเกมคัดเลือกฟุตบอลโลกนัดสุดท้ายกับเอกวาดอร์ที่ Argentina แทบจะหมดหวังแล้ว
อือฮึ
แต่ messi ก็โชว์ฟอร์มเทพทำแฮตทริกพาทีมเข้ารอบสุดท้ายไปได้แบบปาฏิหาริย์
นั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะ มันเหมือนกับการปลดล็อกอะไรบางอย่างในใจเขาและทีมชาติ หลังจากนั้นก็เป็นชัยชนะในโคปา อเมริกา 2021 ที่ยุติการรอคอยแชมป์นาน 28 ปีของประเทศ และแน่นอนที่สุดคือการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022
ที่สุดเลย
ที่รอคอยกันมา 36 ปี ชัยชนะครั้งนั้นมันไม่ใช่แค่ถ้วยรางวัล แต่มันคือการเติมเต็มช่องว่างสุดท้ายในตำนานของเขา และตอกย้ำสถานะวีรบุรุษของชาติอย่างสมบูรณ์แบบ
แถมยังสร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้เล่นคนแรกที่ได้รางวัล Golden Ball หรือผู้เล่นยอดเยี่ยมฟุตบอลโลกถึง 2 ครั้งอีกด้วย ความสำเร็จทั้งหมดในสนามนี้แหละ ที่เป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้เขากลายเป็นแบรนด์ระดับโลกนอกสนาม
ถูกต้องเลยค่ะ เรากำลังพูดถึงคนที่มีการประเมินว่าจะมีทรัพย์สินสุทธิราวๆ 850 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2025 ซึ่งมันไม่ได้มาจากแค่ค่าเหนื่อยนักฟุตบอลอย่างเดียว สิ่งที่น่าสนใจคือความหลากหลายในการลงทุนของเขา
อย่างสัญญาตลอดชีพกับ Adidas หรือการเป็นพรีเซนเตอร์ให้ Pepsi Budweiser นี่เราเห็นกันจนชินตา แต่ที่ผมว่าฉลาดมากคือดีลกับอินเตอร์ไมอามี่ที่มีเงื่อนไขส่วนแบ่งกำไรกับ Adidas พ่วงเข้ามาด้วย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
คือถ้าเขาทำให้ยอดขายเสื้อหรือสินค้า Adidas ในอเมริกาพุ่งสูงขึ้น เขาก็จะได้ส่วนแบ่งจากตรงนั้นด้วย
มันคือการมองการไกล เขารู้ว่าการย้ายไปเล่นในลีก MLS จะสร้างแรงกระเพื่อมมหาศาล และเขาก็เปลี่ยนแรงกระเพื่อมนั้นให้กลายเป็นมูลค่าทางธุรกิจได้ด้วยตัวเอง นี่ยังไม่นับอาณาจักรธุรกิจส่วนตัวของเขานะคะ ทั้งเครือโรงแรม แบรนด์เสื้อผ้า The Messi Store การลงทุนอสังหาริมทรัพย์ บริษัทสื่อ หรือล่าสุดก็เครื่องดื่มชูกำลัง
สิ่งเหล่านี้มันแสดงให้เห็นภาพของนักธุรกิจที่เฉียบแหลมมาก ซึ่งมันทำให้ตำนานของเขายังคงเดินหน้าต่อไปได้ แม้จะแขวนสตั๊ดไปแล้วก็ตาม อย่างเช่น The Messi Experience นิทรรศการ Interactive ที่เดินทางไปทั่วโลก
อืม
มันคือการแปลงเรื่องราวชีวิตของเขาให้กลายเป็นสินค้าที่จับต้องได้ ให้แฟนๆ ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับตำนานของเขา
มันคือการสร้าง ecosystem รอบตัวเขาเอง ทำให้ไม่ว่าเขาจะทำอะไร ก็จะยังคงสร้างอิทธิพลและรายได้ต่อไปได้อีกนาน
แต่แน่นอนว่าเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มันก็ย่อมมีด้านที่ซับซ้อนและเป็นประเด็นถกเถียงเหมือนกัน แหล่งข้อมูลที่เรามีก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้ด้วย
ซึ่งประเด็นพวกนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้เรื่องราวของเขาน่าสนใจ แล้วมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น อย่างคดีหลีกเลี่ยงภาษีในสเปนว่าปี 2016 ที่เขาและพ่อถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง
ผมจำได้ว่าตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่มาก เขาถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงภาษีเป็นเงินหลายล้านยูโร
ใช่ค่ะ ตามข้อมูลคือ 4.1 ล้านยูโร ระหว่างปี 2007 ถึง 2009 โดยใช้สิ่งที่เรียกว่าบริษัทนอกอาณาเขต ซึ่งก็คือการตั้งบริษัทในประเทศที่มีกฎหมายภาษีผ่อนปรนมากเป็นพิเศษอย่างอุรุกวัยและเบลีซ เพื่อเป็นช่องทางในการจัดการรายได้จากลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ของเขา สุดท้ายศาลตัดสินให้จำคุก 21 เดือน แต่ให้รอลงอาญา พร้อมกับจ่ายค่าปรับจำนวนมาก
เดี๋ยวสิครับ เมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันว่าเขามีหัวธุรกิจที่เฉียบแหลมขนาดไหน มีทั้งโรงแรม แบรนด์เสื้อผ้า บริษัทสื่อ แต่ในชั้นศาลคำให้การของเขากลับเป็น ผมแค่เล่นฟุตบอล ผมเซ็นสัญญาเพราะเชื่อใจพ่อกับทนาย สองภาพนี้มันดูขัดกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะ
นั่นคือคำถามสำคัญเลยค่ะ มันสะท้อนความซับซ้อนของแบรนด์เมสซี่ได้อย่างดี ในแง่หนึ่ง เขาคือศิลปินลูกหนังผู้บริสุทธิ์ในสนาม แต่อีกแง่หนึ่ง เขาคือ CEO ขององค์กรธุรกิจขนาดใหญ่ ข้อโต้แย้งทางกฎหมายคือเขาได้มอบอำนาจเรื่องการเงินทั้งหมดให้พ่อและทีมงานจัดการ แต่สำหรับภาพลักษณ์ในสายตาคนทั่วไป มันสร้างความขัดแย้งที่น่าสนใจขึ้นมา ว่าตกลงแล้วเขาเป็นอัจฉริยะที่ใส่ซื่อ หรือเป็นนักธุรกิจที่ฉลาดพอที่จะบริหารจัดการภาพลักษณ์ของตัวเอง
เป็นมุมที่น่าคิดมาก แล้วล่าสุดก็มีประเด็นที่ฮ่องกงอีก ที่เขาไม่ได้ลงเล่นในเกมกระชับมิตร จนเกิดกระแสต่อต้านรุนแรงในจีน เรื่องนั้นส่งผลกระทบต่อแบรนด์เมสซี่ในระยะยาวแค่ไหนครับ
ในเอเชียโดยเฉพาะในจีนถือว่าหนักเลยค่ะ มีการถอดโฆษณา ระงับความร่วมมือระหว่างสมาคมฟุตบอลจีนกับ Argentina เลยทีเดียว แต่ในระดับโลกอาจจะไม่มากนัก เพราะภาพลักษณ์ด้านอื่นของเขายังแข็งแกร่งอยู่ แต่มันก็เป็นบทเรียนสำคัญนะ
บทเรียนว่าอะไรครับ ว่าต่อให้เป็นไอคอนระดับโลกก็พลาดไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียว
ประมาณนั้นเลยค่ะ ยิ่งอยู่สูงเท่าไหร่ ทุกการกระทำก็ยิ่งถูกจับตามองมากขึ้นเท่านั้น และความคาดหวังจากแฟนๆทั่วโลกมันก็สูงตามไปด้วย
แต่ในอีกด้านหนึ่งของเหรียญเขาก็ทำงานการกุศลอย่างจริงจังและต่อเนื่องมาตลอดเหมือนกันนะ ผ่านมูลนิธิเลโอเมสซี่ที่เขาตั้งขึ้นเอง
ซึ่งนี่เป็นองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้เลยในการสร้างตำนานยุคใหม่ การทำงานร่วมกับยูนิเซฟในฐานะทูตสันถวไมตรีมาเป็น 10 ปี หรือโครงการที่น่าทึ่งอย่างการให้ทุนสร้างห้องเรียน 20 แห่งในซีเรียสำหรับเด็กกำพร้าจากสงครามกว่า 1,600 คน มันแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะใช้ชื่อเสียงของตัวเองสร้างผลกระทบเชิงบวกจริง ๆ
ไม่ใช่แค่โครงการใหญ่ ๆ ระดับโลกด้วยนะ ผมเห็นข้อมูลว่าเขายังสนับสนุนทีมฟุตบอลเยาวชนใน Argentina บ้านเกิดของเขาอยู่ตลอด มันเหมือนกับว่าเขาไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเองเลย
ถูกต้องค่ะ การทำงานด้านนี้มันช่วยสร้างสมดุลให้กับภาพลักษณ์ของเขา และทำให้ตำนานของเขามีมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินและความสำเร็จ แต่ยังเป็นเรื่องของการตอบแทนสังคมด้วย
พอเรามองภาพรวมทั้งหมดที่คุยกันมา ตั้งแต่เด็กน้อยที่สู้กับอุปสรรคทางร่างกาย กลายมาเป็นแชมเปี้ยนผู้ทำลายทุกสถิติ เป็นวีรบุรุษของชาติ เป็นนักธุรกิจระดับโลก และเป็นนักการกุศล มันเป็นเรื่องราวที่ครบรสและซับซ้อนมากจริง
ตำนานของเมสซี่มันไม่ได้มีแค่ด้านเดียวเลยค่ะ มันมีทั้งเรื่องฝีเท้าในสนามที่น่าทึ่ง แรงกดดันมหาศาลจากสังคม ความเฉียบแหลมทางธุรกิจ ประเด็นข้อถกเถียงที่เกิดขึ้น และความตั้งใจที่จะช่วยเหลือคนอื่น และที่สำคัญเขาได้เปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐศาสตร์ของวงการฟุตบอลไปเลย
ๆ อืม
ดูได้จากผลกระทบที่เขามีต่อลีก MLS ในอเมริกาสิคะ แค่คนคนเดียวสามารถยกระดับลีกทั้งลีกได้ ทั้งในแง่ของผู้ชมและมูลค่าทางการตลาด
นั่นสินะ มันน่าทึ่งมาก และมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจให้เราได้คิดกันต่อ อาชีพของเมสซี่ มันเติบโตมาพร้อมๆ กับยุคโซเชียลมีเดียและการสื่อสารที่ไร้พรมแดนพอดี เราได้เห็นธุรกิจโรงแรม หรือแม้กระทั่งนิทรรศการที่ถูกสร้างขึ้นจากตัวตนของเขา
อืม
มันก็น่าคิดนะครับว่าในอนาคตตำนานของนักกีฬารุ่นต่อไปจะถูกนิยามและถูกนำเสนอออกมาในรูปแบบไหน ในโลกที่ทุกย่างก้าวของนักกีฬาสามารถถูกบันทึก และเปลี่ยนเป็นมูลค่าทางการค้าได้ตั้งแต่ยังไม่ทันจะเริ่มอาชีพเลยด้วยซ้ำ